มาดูโพสต์นี้นะครับ เขาโพสต์ไว้ในตตแล้วก็ Facebook เขาบอกว่าล่าสุด สื่อกัมพูชาตีข่าวฮุนเซนขอพึ่งบารมีหลวงตาสุด เป็นตัวกลางให้ช่วยเจรจากับไทยให้เกิดสันติภาพ เพราะหลวงตาสุดคือเกจิดังอันดับหนึ่งและเป็นที่เคารพยิ่งของคนไทย เชื่อหากท่านช่วยเจรจาลูกศิษย์ลูกหาจะพากันแซ่ซ้องสรรเสริญ และนำช่อดอกไม้พร้อมรอยยิ้มมามอบให้กับท่านทั่วบ้านทั่วเมือง ทุกคนคิดยังไงครับ สื่อกัมพูชาเขาตีข่าวนะ จะเป็นตัวกลางนะ มาช่วยเจรจากับไทย เจรจาเรื่องอะไรครับ เรื่องเปิดด่านเหรอ เปิดด่านนะหมดสิทธิ์นะครับ อยู่ที่รัฐบาล และก็รัฐบาลก็บอกว่าอยู่ที่ทหาร ทหารบอกว่าปิดยาวๆครับ หลวงตาสุดเนี่ย คนสุรินทร์เขาก็ไม่เอาแล้วนะครับ แล้วก็คนไทยทั่วไปเขาก็ไม่เอาแล้ว แล้วเขมรจะให้มาช่วยเจรจาเรื่องอะไร เรื่องอะไรครับ เนี่ย เกจิดัง ดังที่เขมรหรือเปล่าครับ ที่ไทยนี่ไม่ดังนะครับ ดังเรื่องอะไร เรื่องที่ตลบตอแหลใช่ไหม อันนั้นดังครับ เนี่ย จะมาให้ช่วยเจรจา <laughs> เจรจาทำไมครับ นะ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะครับ หลวงตาเนี่ยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะนะ แล้วค่อยมาเจรจา เขาไม่เอาครับ ไปเลย ไปอยู่เขมรนั่นแหละ ไม่ต้องมาเจรจาใดๆทั้งสิ้น ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ ทหารเขาจะตรึงกำลังชายแดนทุกพื้นที่นะครับ1 ปี ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็จะตรึงยาวๆ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องเจรจาเปิดดงเปิดด่านอะไรนะ ไม่มี เข้าใจไว้ด้วยนะครับ หลวงตาสุดเขมร แล้วก็โพสต์นี้นะครับ จากใน TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ มันเป็นความเชื่อมโยงและก็ต่อเนื่องกันนะครับ โพสต์นี้นะครับเขาบอกว่าไทยควรเปิดด่านเพื่อลดความตรึงเครียด ตรึงเครียดเรื่องอะไรครับ ทางนี้ไม่ได้เครียดนะครับ สบายดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ไม่มีตึงเครียดนะครับ ทางนี้สบายดี จะมาลดความตึงเครียดอะไรล่ะ บ้าหรือเปล่า ตึงเครียดนะควรจะเป็นทางนู้นนะครับ อยากจะมาทางนี้ใจจะขาด เห็นทหารตำรวจตามชายแดนเขาก็จับเขมรลักลอบเข้าประเทศไทยทุกวันนะครับ ขอย้ำนะครับ ทุกวันนะ ขนาดเขาปิดด่านและไม่ให้เข้านะ แล้วก็สถานการณ์เป็นแบบนี้ ยังอยากจะมากันอีกนะ เนี่ยคือตึงเครียดของเขมรนะ ไม่ได้เข้าไทยนี่จะตุยกันให้ได้ เนี่ยเขามาร้องขอนะ ลุงวุ้นเนี่ย เพื่อลดความตึงเครียดเขาบอก ทางนี้ไม่ได้เครียดครับทางนี้สบายดี ทำมาหากินได้สะดวกไม่เดือดร้อนครับ ทางนู้นน่ะน่าจะเดือดร้อนมากกว่านะ ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องเปิดด่าน เรื่องด่านนะปิดยาวๆก็ได้นะครับไม่เดือดร้อน